ไปมาดีนะโอ้โหเต็มแผงโอ้โหแล้วคูณ50 936นะคะ เอาอยู่นะคูณ50
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับเกมลูกรักลูกใจของเรานะ กับ SweetBonanza คลิปที่แล้วพกงบมา 20,000 เพื่อนๆขาดทุนยับเลยนะคะ วันนี้ก็เลยกลับมาทุนน้อยอีกรอบหนึ่งละกันเนาะกับทุน 300 บาทนะ ทุน 300 เพื่อนๆแตกดีเหลือเกินนะคะ ก็เลย request อีกรอบหนึ่งละกัน เพราะว่าเมื่อวานทุน 20,000 โอ้โหไม่ไหวเลยนะคะ เกือบหมดตัวนะ ต้องถอยออกมาก่อน มาวันนี้ขอทุน 300 อีกรอบหนึ่ง ไม้แรกบาโบขอที่ 80 ก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาโบด้วยละกันเนาะมาทุน 300 นะเพื่อนๆวันนี้เราจะปั่นทุน 300 โอ้โหเริ่มต้นมาก็ผลไม้เละเทะไม่ไหวเลย โอ้โหมาหน่อยครับ โอ้โหเพื่อนๆยังเงียบ เงียบมากๆเลยทุน โอ้โหซื้อไป 80 นะทุน 300 สวย ไหลต่อไหม โอ้ยังมาอยู่เด้อ เรียบร้อย ตัวคุณอยู่ไหนก่อนหูเพื่อนๆคอมโบหนักอยู่นะ สวยเสียดายแอปเปิลฟีเจอร์มาขาดอีกแยะคูณ17นะคะ 150 ซื้อไป 80 นะ คุ้มอยู่ไม้แรกของเรา โอ้และที่ซื้อไม้ 20,000 โอ้โหเพื่อนๆเงียบ เงียบไม่ไหวเลย ถือว่าได้อยู่ มันมารอบเดียวแล้วคอมโบหนักอยู่ ถือว่าได้ ไป ไม้ที่2ไป 120 ถ้ามันแตกหนักๆเดี๋ยวค่อยหนี เราจะไล่ฟีเจอร์ไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาบูด้วยละกันเนาะปึ๊บโหสวย โอ้โหเพื่อนๆไปมาดีนะ โอ้โหเต็มแผง โอ้โหแล้วคูณ50 936 นะคะ เอาอยู่นะคูณ50 อันนี้เราล่าตัวคูณหน่อยปึ๊บ สวย ไหล มาดีอยู่เพื่อนๆคูณ20ไป55 บาท อ่ะ เก็บไปก่อน ซื้อไป 120 นะเพื่อนๆ แตกที่ 1,000 ว่ะ ซื้อไป 120 นะ แตกที่ 1,000 โอ้โห เสียดายฟีเจอร์มาขาดอีกแกเสียดายฟีเจอร์ขาดว่ะ โอ้โห แล้วแบบ ตอนเราซื้อไม้ 20,000 ใช่ไหม ไม่มาให้เห็นเลยนะ คูณ50คูณ100เนี่ย ทีละทุนน้อย โอ้โห คูณไม่ไหว มา รอบนี้ขอ320แล้วกัน คูณ300นะ กำไรแล้วเนี่ย ตอนนี้เราไม่ได้เอาทุนเราเล่นแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้เอากำไรเล่นนะคะ ถ้ามันไม่แตกอะ ถ้ามันไม่แตกเราต้องหนีแล้วไหม อย่างน้อยก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็เอาแล้วเนาะ ปึ๊บ โอ้โห กล้วยมา สวย แตงโมอยู่ไหน เรียบร้อย ตัวคูณ โอ้โห คูณ50อีกรอบ โอ้โห เพื่อนๆ โคตรสวย 488 เออ มาดิ คูณ52รอบนะวันนี้ โอ้โห แล้วเมื่อวานทุน 20,000 ไม่ได้อะไรสักกระติดหนึ่งเลย ขาดทุนอีกต่างหาก วันนี้คูณ50ลง2รอบนะเพื่อนๆ บวกฟีเจอร์อีก5 คุ้มอยู่ 320 นะ ปึ๊บ โห ไล่มาดีอยู่ ไล่มาดีกล้วย กล้วยคอมโบไปแล้ว โอ้โห สีน้ำเงินขาดอีกตัวเดียวเท่านั้นเมื่อกี้ ฟีเจอร์ชอบขัดนะ สวย กล้วยมา โอ้โห เอากล้วยมา เรียบร้อย ตัวคูณอยู่ไหนก่อน เสียดาย คูณน้อยจัง ทุน300ได้แค่นี้ถือว่าโคตรคุ้มนะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่อีกเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ โห ตัวคูณเริ่มน้อยแล้วเพื่อนๆ คูณ50มันลง2รอบแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราต้องชิ่งก่อนนะเพื่อนๆ เราแตกแล้วเราต้องหนีนะ อยู่ต่อมีขาดทุนแน่นอนเนาะ สำหรับใครอยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่ซื้อฟีเจอร์ราคาไหนช่วงเวลาไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยบาโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Can we be friends?